สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับครูหวานช่อง kru of Trading อีกเช่นเคย วันนี้ครูหวานมาอยู่กับ Bro CapitalBear ซึ่งแจกหนักจัดเต็มทุกเดือนจริงๆนะคะ เดือนเมษายนนี้ CapitalBear แจกโบนัสสูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่ลงทะเบียนเปิดบัญชีเทรดใหม่กับ Bro CapitalBear เนี่ย ย้ำนะคะว่าภายในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ หากคุณเปิดบัญชีเทรดกับ Bro CapitalBear ภายในวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายนนี้ คุณจะได้รับอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือฝากเงิน ร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันหกร้อย กว่าบาทนะคะ รับโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สอง ก็คือ e-book ให้ความรู้ฟรีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะเทรดนะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน อย่างที่สามก็คือ Script Trade Magic of Four นะที่ครูหวานเคยใช้เทรดไปในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาลอง test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีความแม่นยำขนาดไหนนะสำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ Bo CapitalBear เนี่ยสามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะเปิดบัญชีเทรดเสร็จแล้วอยากรับของแถม สาม อย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยทำอย่างไรคุณ add ไปที่ Line CapitalBear Thai นะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะแล้วก็แจ้งแอดมินว่าได้เปิดบัญชีเทรดแล้วก็แนบหลักฐานการฝากเงินไปให้เรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์รับโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึง e-book แล้วก็ Script Trade ฟรีนั่นเองนะคะครูหวานจะลองพาทุกท่านไป test ตัว Script Trade ตัวใหม่ล่าสุดของ CapitalBear ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อคุณได้รับตัว Script Trade ของ CapitalBear เนี่ยคุณสามารถ Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะคะกด Copy แล้วก็ไปที่ Indicator นะคะ แล้วก็เลือกที่ Script ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Add ตัว Script ขึ้นมานะ ตรงนี้เราจะลบไปก่อนนะคะ แล้วก็นำตัว Script เมื่อกี้วางลงไปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึกเสร็จสคริปต์ยังไม่ขึ้นมาวิธีนำมาใช้งานก็คือไปที่ Indicator เหมือนเดิมนะคะ กดไปตรงนี้แล้วก็เลือกสคริปต์นะ จะปรากฏคำว่า ซี บี Magic โฟร์ นะคะ แล้วก็ตรงนี้คุณไม่ต้องปรับค่าใดๆนะคะ กด Apply ไปเลยนะ ตรงนี้จะปรากฏตัว Script Trade นะคะ ก็คือสัญญาณการ buy การ sell ชัดเจนนะคะ ตรงนี้นี่สัญญาณ buy สัญญาณ sell เกิดขึ้นชัดเจนนะคะ คุณลอง back test ย้อนดูก่อนก็ได้นะว่า มีความแม่นยำขนาดไหนนะคะ ก่อนที่ครูหวานจะใช้ตัว Script Trade เนี่ย สิ่งสำคัญที่ต้องเตือนมือใหม่เลยนะคะ ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องมีความรู้พื้นฐานนะในเรื่องของการดูเทรนด์แล้วก็แนวรับแนวต้านก่อนนะคะะตรงนี้ครูหวานก็เปิดกราฟทุกตัวก่อนนะ แล้วก็ไล่ตีเส้นแนวรับแนวต้าน trend line แบบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยราคาถามว่าทำไมมันถึงไม่ไปฮะมันอาจจะไปติดโซนที่เป็นแนวซ้อนแนวขวางแนวยิบแนวย่อยต่างๆ เราต้องเก็บให้ละเอียดนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราการชนะที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ตีแนวรับแนวต้านอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย เราสามารถเปิดกราฟหลายหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อดูว่าคู่ไหนมีสัญญาณ ตอนนี้เจอสัญญาณการ sell เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ครูหวานจะไม่เข้าราคาเปิดแท่งนะ ขอราคาย่อขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะอ่ะตรงนี้เปิดออเดอร์ sell นะ โอ้โห แต่ได้ราคาไม่ค่อยดีนะคะ ย่อกลับขึ้นไปก็เข้าไปอีกออเดอร์หนึ่งนะ ตรงนี้มองว่าออเดอร์แรกเนี่ยเราได้ราคาไม่ดีนะคะ ราคาย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเข้าตำแหน่งที่ดีกว่าได้อีกหนึ่งออเดอร์นะคะ ต้องมาลุ้นนะ ตรงนี้ภาพรวมยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ เหมือนจะมีแรงขายนะ โอเคนะคะออเดอร์แรกก็ win มาได้นะคะ มาดูออเดอร์ที่สองนะ สัญญาณเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็รอย่อเหมือนเดิมนะคะ ย่อขึ้นไปอีกนิดได้ไหมโอเค แต่ได้ราคาไม่ค่อยดีนะคะ มันจะเข้าอีกออเดอร์หนึ่งแต่ว่า อืมเขาทุบแรงนะ ดีดไปติดด้านล่างเลยนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะโดนรวบไหมนะตรงนี้ ถือว่าเรารอราคาย่อแล้วนะ แต่ว่าจังหวะที่เข้าออเดอร์ที่สองเนี่ย มันกระชากไปติดด้านล่างนะคะโอเค ถือว่ายังโชคดีนะที่เราเสียไปแค่สี่บาทนะคะตรงนี้สัญญาณ sell ก็เกิดขึ้นนะคะ ก็เข้าออเดอร์ติดๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เข้าไปแล้วก็มีแรงขายกดลงมา อันนี้หวังว่าจะปิดทิ้งไส้ได้นะคะ แต่ว่าโอ้มีแรงซื้อเข้านะตรงนี้ แต่เวลายังไม่หมดนะคะอันนี้ต้องมาลุ้นกันนะออเดอร์ที่สามโอเค ตรงนี้ก็ปิด win มาได้นะคะตรงนี้มีสัญญาณการ sell เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่ากราฟช่วงนี้เป็นเป็นเทรนขาลงนะ เราก็โฟกัสการ sell ตามเทรนไปนะคะ จะได้เปรียบมากกว่านะ แต่ตรงนี้ได้ราคาไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องลุ้นนะ ภาพรวมยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะเหมือนจะมีแรงซื้อพยายามจะดันนะอืมยังไง โห แล้วก็แรงขายกดมาช่วงท้ายๆนะคะ มาดูออเดอร์นี้กันนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ หก แล้วนะคะ ก็เปิดออเดอร์ sell เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าภาพรวมของกราฟเนี่ย ส่วนใหญ่ยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นะคะ สัญญาณเกิดขึ้นค่อนข้างถี่เลยนะคะ เราก็ต้องมาเลือกกันอีกทีหนึ่งว่าจุดไหนที่เป็นจุดเข้าที่ได้เปรียบนะ เราก็จะมีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้สังเกตว่าครูหวานจะไม่เข้าเปิดแท่งนะ รอราคาย่อเสมอนะคะ นี่ก็มีโอกาสได้โซนที่เป็นปลายไส้นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ครูหวานเทรดไปทั้งหมด หก ไม้นะคะ loss มา หนึ่ง แล้วก็ win มา ห้า นะ ถือว่า Script Trade Magic of Four ของ CapitalBear เนี่ย มี win rate ค่อนข้างดีเลยนะคะ ตอนนี้ทาง CapitalBear เนี่ยมี Line Open Chat นะคะสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วเนี่ย สามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีเลยนะคะ ตรงนี้จะมีให้สแกนนะคะ หรือว่าใครจะกดลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวกว่าจะแนบลิงก์ไว้ให้นะ เมื่อกดลิงก์เข้าไปเนี่ยก็จะมีให้ใส่คำตอบนะคะ ให้คุณใส่คำว่า ซี บี แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ากลุ่มได้แล้วนะ และมีช่องทาง Facebook ให้ติดตามข่าวสารนะคะสำหรับใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย